พบกับคุณธนกิจ สุทธิพงศ์คุณอำพล
พบกับคุณธนกิจ สุทธิพงศ์คุณอำพล
ประเภทชายเดี่ยวนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้ง ขอเรียนเชิญผู้รับรางวัลประเภทหญิงเดี่ยวนะครับถ่าย สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ลูกเทนนิสวิว
ครับผมจิรัฏฐ์ นวสิริสมบูรณ์ครับ ดีใจครับที่ได้แชมป์ในครั้งนี้ครับที่ได้กลับมาเล่นหลังจากบาดเจ็บไประยะหนึ่งครับ เซตแรกก็กดดันอยู่ครับเพราะมันเป็นรอบชิงที่ ไม่ได้เข้ามาแข่งในรอบชิงนานแล้วแล้วก็เจอ น้องภวิทย์คือน้องเขา stroke ground stroke แน่นอยู่แล้วครับเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วก็ กดดันในระดับหนึ่งครับแต่พอผ่านเซตแรกไปได้ก็ รู้สึก ได้ครึ่งทางแล้วก็โล่งแต่ก็ไม่ประมาทครับ ครับผมพอมาเซต2ก็รู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ได้ประมาทน้องเขาก็ยัง stroke แน่นเหมือนเดิม ครับผมบางจังหวะก็ปิดแต้มได้ ก็เลยทำให้ได้เซต2ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอยสนับสนุนมาตลอดจนถึงตอนนี้ครับก็แล้วก็พาราดอนเทนนิสอะคาเดมี่ครับพี่บอลพี่แมนครับ ที่คอย support คอยสอนอยู่ตลอดเวลานะครับขอบคุณมากๆครับที่ทำให้ผมได้แชมป์ในวันนี้ด้วยครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สิงห์ ที่ได้จัดแมตช์ดีๆอย่างนี้ให้นักเทนนิสในประเทศไทยได้เล่นกันนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อออมสิน อัญชิสาฉันทะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ ได้รางวัลชนะเลิศประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภทคู่ด้วยค่ะ ก่อนมาแข่งใช่ไหมคะก็ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะแล้วก็ พอมาแมตช์นี้ก็พยายามเล่นในเกมตัวเองให้ดีอะค่ะ ก็สำหรับเกมการเล่นวันนี้ก็ ลงไปเล่นด้วยความมั่นใจค่ะแต่ว่าช่วงเซตแรกก็อาจจะมีอาการเกร็งตื่นเต้นนิดหน่อยอะค่ะ หนูขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะที่ให้การสนับสนุนค่ะแล้วก็ขอขอบคุณรายการ TATP นะคะที่จัดรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพาราดอนเทนนิสอะคาเดมี่ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ ครอบครัวค่ะแล้วก็ขอบคุณบาโบแลตค่ะที่ให้การสนับสนุนค่ะขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะที่ จัดรายการแบบนี้ดีๆขึ้นมานะคะค่ะ